สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่นะคะ วันนี้ปังจะมา สรุปความฝัน ของคนฝันแม่น แล้วก็เด็กบอกหวยแล้วก็ ฝันเกี่ยวกับตัวเลขสีแดง อันนี้ปังคัดมาจากฝันเก่าๆที่เคยเล่าไปแล้วนะ เป็นงวดที่ 16 กันยายน 2563 นะคะ บางคนบอกว่าฝันเยอะเลขเยอะซื้อไม่ถูกก็ ในคลิปแทบทุกคลิปเนี่ย ไม่นับรวมคลิปแรกๆนะ คลิปหลังๆเนี่ยปังจะพูดทุกคลิปเลยว่า ปังชอบเลขอะไรและให้ซื้อเลขอะไรถ้าทุกคนย้อนกลับไปดูฝันนะแต่บางคนเขาดูแค่ครั้งเดียวเขาก็จะไม่เข้าใจ ว่าให้ซื้อทั้งหมดเลยเหรอเล่ามามากมายอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่นะคะปังก็จะบอกตัวเลขตลอดเหมือนงวดที่แล้วปังก็จะบอกว่าอย่าลืมซื้อนะ7997อะไรคือปังก็จะพูดอย่างนี้คือว่ามันแล้วแต่คนชอบเราให้เป็นแนวทางเฉยๆนะคะ อันนี้ปังจะเล่าเรื่องฝันเกี่ยวกับ เด็กบอกหวยค่ะเพราะว่าเด็กบอกเนี่ย ส่วนมากจะแม่น เราก็ต้องดูว่าเด็กคนไหนบอกเลขคล้ายๆกันเลขตัวไหนเยอะที่สุดเราก็เลือกตัวนั้นตัวเลขสีแดงเลขไหนเยอะสุด ใกล้เคียงกันเราก็ซื้อตัวนั้นแค่นั้นเอง ฝันว่าเด็ก6เดือนบอกหวย84มีคนเคยฝันนะฝันว่าเด็ก เล็กเนี่ยยังพูดไม่ได้เลยบอกหวย งวดนั้นเป็น38มั้งแล้วหวยก็ออก38ข้างบนอันนี้84ฝันว่าหลานชายบอกเลข881งวดที่แล้วก็มีคนฝันว่าหลานบอก667นะมันออก997มันกลับหัว ฝันว่านั่งลุ้นหวยเลขออกตัวสีแดง เลขตัวสีแดงด้วยแล้วก็ถูกหนักมากด้วย85งวดนี้85อย่าลืมนะคะเดี๋ยวจะตัดให้ตอนท้ายคลิปนะคะ ฝันว่าป้าจดหวยให้แล้วเราก็จดใส่กระดาษเป็นตัวสีแดงตัวใหญ่เลย95ฝันเห็นตัวเลขเรืองแสงจาก องค์พระตัวเลขสีทอง28ฝันว่าเด็กตะโกนบอก035อันนี้คือว่าได้ยินแค่เสียงตะโกน เป็นเสียงเด็กนะมันไม่ใช่ไม่ได้เห็นตัวเด็กเด็กไม่ได้มาเขียนให้อะไรเงี้ยส่วนมากอันนี้มันไม่ค่อยชอบฝันว่าได้ยินเสียงเด็กตะโกนบอกเหมือนกัน750ฝันว่าแม่ที่ตายชี้ให้หันไปดูหันเป็นเลขสีแดงเห็นเป็นเลขสีแดงนะคะ256ฝันว่าไอ้ไข่บอกเลข86คนนี้ก็ฝันนะฝันไอ้ไข่มาบอกเลข89กับ98ฝันว่ามีคนมาบอกหวยลูกชายแล้วลูกชายเดินมาบอกเรา988ฝันว่าถามเด็กว่าเลขออกอะไรเด็กบอก386ฝันว่ามีเด็กมาบอกเลข5977ฝันว่าเด็กโผล่ออกมาจากกองดินมาบอกหวย55 เด็กบอกหวยแม่นในเนี้ยที่เด็กบอกเยอะสุดก็จะเป็น86กับ98เลขมันก็เหมือนกันแหละเพียงแต่มันกลับหัวเวลาซื้อเราก็ต้องซื้อกลับซื้อทั้ง86 89อันนี้ฝันเห็นเลขสีแดงจำได้แค่2ตัวหน้าตัวหลัง เขาไม่แน่ใจว่า179หรือ174นะคะ ฝันว่ารอ10มอบนาฬิกาแขวนผนังให้มองข้างในเห็นเลข59อันนี้ก็ตัวเลขสีแดง59เหมือนกันนะ59ฝันว่านั่งรถกระบะป้ายแดงของเพื่อน7977งวดที่แล้วเขาก็ฝัน เขาได้เขาก็ถูก97นะ วันนี้เขาก็ฝันอีก ฝันว่าขับรถป้ายแดงเห็นป้ายทะเบียน445แต่เมื่อวานมันออกหวยลาวไปแล้วอันนี้ก็ตัดไป อันนี้คนฝันแม่น งวดก่อนเขาไม่ใช่คนฝันแม่นอันนี้ ผีเข้าล่างบอก589งวดนี้ผีมาบอก286ปังก็ไม่เข้าใจว่าผีบอกยังไงนะ เขาไม่ได้บอก แล้วก็อีกคนหนึ่งงวดก่อนนู้นไม่ใช่งวดที่แล้วนะคะงวดที่ออก88เขาฝันว่าหวยออก88เดี๋ยวขอ แป๊บนึงนะ มันเยอะมากเลย หาไม่เจอ อ๋อเขาฝันว่าเขาถูกหวย88ล่างแล้วก็ในฝันนะเขาถูกจริงๆออก88งวดนี้เขาฝันว่ามีคนโทรมาบอกเขา ว่าให้ซื้อหวยข้างล่าง97แล้วก็อีกคนหนึ่ง งวดที่แล้วเขาฝันว่ามีคนมาบอกว่าหวยออก889แล้วก็เมื่อวันพระที่ผ่านมาเขาก็ฝันนะคะ ฝันว่า085กับ285แต่เขาไม่ได้เล่ารายละเอียดนะว่าฝันว่าอะไร ปังก็ไปคอมเมนต์ถามเขาแล้วถ้าเขาไม่บอกคือปังก็ให้ ได้แค่นี้นะคะ ก็อีกคนหนึ่ง งวดที่แล้วเขาฝัน89งวดนี้ฝัน86งวดที่แล้วเขาฝันว่ามีคนมาบอกว่าหวยออก89แต่งวดนี้ก็ฝันเป็นเลข86แล้วก็อีกคนคุณพี่มู่หลาน คุณพี่มู่หลานงวดที่แล้วเขาฝันเห็นเป็นเลข589นะคือเขาฝันเห็นเป็นตัวเลข ก็ถูกมา6งวดติดแล้วนะคะงวดนี้เขาฝัน686แล้วก็คนฝันแม่น967งวดที่แล้วที่ทุกคนตามกันนะเขาฝันเห็นเลขสีแดง967อ่ะ แล้วงวดนี้เขาฝันเห็นเป็นตัวเลขนะคะ ฝันว่าหวยออกข้างบน759ข้างล่าง68เห็นเป็นตัวเลขนะว่าหวยออก759ข้างล่าง68ในฝันเขาเสียดายมากที่เขาไม่ได้ซื้อ68นะคะ อีกคนหนึ่ง งวดที่แล้วเขาฝันว่าป้าโทรหาเบอร์ท้ายป้ามัน98งวดนี้เขาฝันว่าป้าเนี่ยบอกว่าให้ซื้อทะเบียนบ้านพี่สาย ป้าเขาจดให้แล้วเขาก็เขียนตามป้าแต่เขาเขียน95ตัวใหญ่ๆเลย อ้าวงวดนี้ถ้าให้ปังตัดนะเอาที่ปังชอบสุดๆเลยนะ คือปังชอบตามคนฝันแม่นเนาะ แล้วก็ที่เด็กบอก ที่ปังเห็นเลขเยอะที่สุดจะเป็น86และ86เนี่ยไปชนกับป้ายทะเบียนป้ายแดงศูนย์โตโยต้าคนถามมังว่า ทะเบียนป้ายแดงศูนย์โตโยต้าคืออะไรคือที่เป็นข่าวดังนะคะแต่บางคือว่า มันมี สองฝักสองฝ่ายปังก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวปังทำหวยของปังดีกว่าปังก็คือบอกใบ้แค่นี้นะ ทะเบียนรถ586นะคะ มันจะมีผลกระทบต่อช่องนะคะคือเราอยู่เป็นกลางนี่ฝ่ายอยู่เฉยๆแล้วก็ให้กลับหัวเป็น89ที่ว่าเด็กบอกแล้วคนฝันแม่นคือถ้าเขาฝันแม่นอ่ะ ไม่มีฝัน98มีแต่86ทั้งหมดให้ไปหนักที่86แล้วให้กันที่89เพราะว่างวดที่แล้วออกไปแล้ว แล้วก็87 87งวดนี้มีคนฝันเยอะแต่ว่าไม่ใช่คนฝันแม่น แต่จะเป็นแบบว่าพระบอกหลวงพ่อบอก หรือว่ามีคนเขียนให้อะไรประมาณเนี้ย85ก็ ที่น้องเขาฝันว่าเห็นตัวเลขสีแดง แล้วเขากรี๊ดหนักมากเลย085นะว่าเขาถูกหนักมากงวดที่แล้วมีคนฝันอย่างนี้แหละ งวดที่แล้วเขาฝันอะไรนะ โอ้ยป้า ถามป้าคนนั้นว่าหวยออกแล้วป้าบอกว่าเขาถูกหนักมากเลยเลข97แล้วก็59 59ก็ตัวเลขสีแดง กับคนฝันแม่นเนาะ59เนี่ยตัวสีแดงเนี่ย2ครั้ง เป็น56ครั้งหนึ่ง มันก็กลับหัวเป็น59ได้แต่ว่าคิดว่าทุกคนซื้อ59ไม่ได้แล้วแหละงวดเนี้ย แล้วก็เลข63 63คือปีพศที่เน้นให้ตลอดเลยบอกว่าให้ตามจนกว่าจะออกให้ซื้อติดไว้ แล้วก็79ก็ของคนฝันแม่นเหมือนกันแล้วก็ ตัวเลขสีแดงด้วย นี่นะคะของเพื่อนตัวนี้ก็มี79คนฝันแม่น ถ้าจะเน้นแล้วก็ซื้อให้ติดเลย86 89 85 79 คือ ให้เวลาซื้อเนี่ยซื้อตัวนี้หนักๆตัวรองแล้วก็กันลงมาเข้าใจป่ะคะ คือต้องคำนวณเงินนะว่าต้นทุนทุกคนเท่าไหร่แล้วถ้าถูกเนี่ย คือยังไงก็ให้เสมอทุนน่ะซื้อยังไงก็ได้ให้เสมอทุน ไม่ให้แบบว่าไม่ให้ขาดทุนน่ะ แต่ปังมั่นใจยังไงก็คือมั่นใจ86 3ตัวเนี่ยที่ปังซื้อคือ586แต่จริงๆอะ286ปังก็ชอบ286ก็มีคนฝันแล้วก็ปังคิดว่าเลขงวดนี้น่าจะเป็นเลขหาม เกี่ยวกับเลขเบิ้ลน่ะ อาจจะเป็น886หรือไม่ก็889 887หรือไม่ก็787 885อะไรพวกเนี้ย779ประมาณนี้ เพราะว่าจากที่ทำคลิปมาก็เห็นคนฝันพวก เลขเบิ้ลเลขหามเยอะส่วนมากจะเป็น88ที่ปังเห็นนะ88 77 88 77แล้วคุณก็หาใส่เอา ตัวนี้ไม่ต้องมองนะ <laughs> ดูแค่ตรงนี้นะพอนะคะอ่ะวันนี้พอแค่นี้นะคะสรุปให้แล้วนะ ตามถ้าพรุ่งนี้เช้ามีคลิปเดี๋ยวจะรีบลงให้เพราะว่า วันหวยออกเนี่ยคนฝันแม่นเยอะเมื่องวดที่แล้วปังลงแค่คลิปเดียว ที่ว่า ฝันว่านายกบอกหวยไอ้297 26งวดที่แล้วมีคนฝัน7997หลายคนแต่ว่าปังได้เลขมาประมาณ10 โมงกว่าคือเขาลงโพสต์ช้าปังก็เลยไม่ได้เอา มาลงคลิปนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าปังได้เลขมาปังก็จะรีบทำคลิปแล้วลงให้นะคะเอาวันนี้พอแค่นี้นะคะขอบคุณที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ นานมากแล้วเกรงใจทุกคนเลย เอาวันนี้พอแค่นี้สวัสดีค่ะ